ใช้เวลายาวนานอย่างยิ่ง กว่าที่คดีฆาตกรรมที่โด่งดังที่สุด จะมีผลกระทบตามมามากที่สุดของจังหวัดชลบุรี และภาคตะวันออก จะปิดสำนวนลงได้ 5 ปีเศษทีเดียว ที่คดีฆาตกรรมพันตำรวจโทไชยยันต์ วิชัยดิษฐ์รองผู้กำกับการ 5 บก.อก.ภาค 2 นายตำรวจนักเลงคนสนิทของกำนันเป๊าะนายสมชายขุนปลื้มต้องค้างอยู่ในสำนวน เนื่องเพราะหนึ่งในทีมสังหารยังลอยนวลอยู่ ไอโย นายโยธินสิทธิโชติลูกชายยุทธเป๋นายประยุทธ์สิทธิโชติอดีตนักเลงดังอ่างศิลาและเป็นหลานของกำนันยูนนายประยูนสิทธิโชติอดีตกำนันอ่างศิลาผู้ก่อเหตุร่วมกับผู้ใหญ่อ้นนายเลิศชายหรือณัฐวัฒน์การกิจซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่ฆ่าพันตำรวจโทไชยยันต์เมื่อปี 2545 ถูกจับกุมตัวได้เป็นการจับกุมที่สืบเนื่องมาจากเรื่องของคนอื่นแท้ๆ ไอโยทำหน้าที่ขับรถพาผู้ใหญ่อ้นไปลั่นไกสังหารพันตำรวจโทไชยยันต์เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2545 บริเวณถนนลงชายหาดบางแสนจากนั้นก็หลบหนีคดีเรื่อยมาปล่อยให้ภาคตะวันออกลุกเป็นไฟจากสิ่งที่ก่อขึ้น ผู้ใหญ่อ้นถูกตำรวจจับกุมได้เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2545 หรือเพียง 10 วันหลังก่อเหตุโดยหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดลำปาง ผู้ใหญ่อ้นสารภาพว่าเป็นผู้ลั่นไกสังหารพันตำรวจโทไชยยันต์เนื่องจากเกรงว่าตัวเองจะตกเป็นเป้าหมายจึงชิงลงมือเสียก่อนสาเหตุเป็นไปตามที่ตำรวจคาดการณ์ ชนวนหนึ่งมาจากความแค้นเก่าที่พันตำรวจโทไชยยันต์มีชื่อเกี่ยวพันกับการอุ้มฆ่ายุทธเป๋พ่อไอโยเมื่อปี 2543 โดยอุ้มไปจากกาเล็กซี่อาบอบนวด เมื่อปี 2543 คาดว่ามาจากปมปัญหาในองค์กรบุหรี่สุราเถื่อนที่เรียกกันว่ากงสีใหญ่ มีความพยายามอย่างสูงที่จะเคลียร์ปัญหาระหว่างกำนันยูนพี่ชายยุทธเป๋กับลูกพี่ของพันตำรวจโทไชยยันต์แต่ก็ยังกินใจกันเรื่อยมาในระยะหลังทั้งสองฝ่ายปีนเกลียวกันอีกเมื่อผู้ใหญ่อ้นกล้าลองดีประมูลงานก่อสร้างแข่งกับผู้กว้างขวางที่มีพันตำรวจโทไชยยันต์เป็นคนออกหน้ารับงาน กระทั่งมีข่าวว่าผู้ใหญ่อ้นถูกเพ่งเล็งและอาจจะโดนเล่นงาน วันเกิดเหตุไอโยพบพันตำรวจโทไชยยันต์ขับรถไปย่านสนามบันเทิงชายหาดบางแสนเพียงลำพังจึงโทรศัพท์ไปบอกผู้ใหญ่อ้นและขับรถไปรับมาดักรอกระทั่งพันตำรวจโทไชยยันต์ขับรถออกมาจากจุดที่จอดรถได้ขับรถยนต์กระบะยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นสตราด้าสีทึบขึ้นมาประกบด้านข้างแล้วใช้อาวุธปืนยิงใส่พันตำรวจโทไชยยันต์ที่นั่งอยู่ในรถติดต่อกันจำนวน 5 นัด แล้วขับรถหนีไปโดยพันตำรวจโทไชยยันต์ได้ใช้อาวุธปืนขนาด 9 มม.ที่พกอยู่ยิงใส่รถของคนร้ายจำนวน 1 นัดปลอกกระสุนขัดอยู่ในลำกล้องปืน ซึ่งระหว่างที่ยิงต่อสู้นั้น พันตำรวจโทไชยยันต์ได้ขับรถออกตัวอย่างแรงจนทำให้รถเสียหลักแฉลบไปชนต้นไม้ที่เกาะกลางถนนซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ถูกยิงประมาณ 15-20 เมตร รถหยุดนิ่ง พันตำรวจโทไชยยันต์ เดินถืออาวุธปืนลงจากรถเดินข้ามไปฝั่งเบอร์ด็อกผับก่อนที่พลเมืองดีจะช่วยนำส่งโรงพยาบาลม.บูรพา บาดแผลถูกกระสุนปืนทะลุแขนขวาแล้วทะลุเข้าไปในปอดแพทย์ได้ทำการรักษาอยู่ครู่หนึ่ง แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา ปิดฉากเส้นทางตำรวจนักเลงของพันตำรวจโทไชยยันต์เพียงแค่นั้น คดีฆ่าพันตำรวจโทไชยยันต์ยังเดินหน้าต่อไป จากตำรวจสู่อัยการและศาลซึ่งมีคำพิพากษาว่าผู้ใหญ่อ้นผิดจริงตัดสินประหารชีวิตก่อนลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต จากนั้นคดีนี้ก็เงียบหายไป กระทั่งวันที่ 7 สิงหาคม 2550 เรื่องราวศึกล้างแค้นและนองเลือดของจังหวัดชลบุรี ก็กลับมาได้รับความสนใจอีกคำรบเมื่อตำรวจสภอ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลา สามารถจับกุมไอโยได้หลังหนีคดีมานานถึง 5 ปีเต็มโดยเป็นการจับกุมที่ไม่คาดฝันว่าจะได้ เนื่องจากไม่มีใครระแคะระคายมาก่อนว่าผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์ หลบเข้ามาอยู่ในพื้นที่นานหลายปีแล้วกระทั่งช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งเกิดคดีฆ่านักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่สงขลา2 รายซ้อน ทำให้พันตำรวจเอกโพธสวยสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ให้ชุดสืบสวนออกหาข่าวกวาดล้างมือปืนและผู้ก่อการร้ายที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ ไอโยเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกตรวจพบ ซึ่งตอนแรกตำรวจยังไม่แน่ใจนักเพราะไอโยเปลี่ยนชื่อนามสกุลใช้ชีวิตเงียบๆเปิดร้านซ่อมขายคอมพิวเตอร์ ประกอบกับเวลาผ่านมาถึง 5 ปีทำให้รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปพอสมควร ตำรวจหาดใหญ่ประสานมายังตำรวจชลบุรีเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม และนำภาพถ่ายมาตรวจสอบ จนเมื่อแน่ชัดว่าเป็นคนคนเดียวกัน จึงเข้าจับกุมที่บ้านเลขที่ 1/12 ถนนราชยินดีเขตเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งไอโยอาศัยอยู่กับภรรยาลูกสาวเศรษฐีสวนยางพาราในจังหวัดยะลา โดยทั้งคู่เพิ่งอยู่กินด้วยกันเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น ไอโยให้การปฏิเสธขอสู้คดีในชั้นศาล ซึ่งตำรวจหาดใหญ่ก็ส่งตัวกลับมาให้เจ้าของคดีดำเนินการ จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบว่าเส้นทางชีวิตของไอโยหลังก่อเหตุร่วมกันฆ่าพันตำรวจโทไชยยันต์ ช่วงแรกๆกบดานวนเวียนอยู่ในภาคตะวันออก จนเมื่อกำนันยูนผู้เป็นลุงถูกยิงตาย ญาติตัดสินใจพาไอโยหนีลงมาภาคใต้เพื่อให้ห่างจากบารมีของเจ้าพ่อใหญ่ ไอโยวนเวียนอยู่ภาคใต้ก่อนตัดสินใจปักหลักที่อำเภอหาดใหญ่ และค่อยๆเปิดตัวมากขึ้น เมื่อกำนันเป๊าะเผชิญวิบากกรรมทั้งคดีทุจริตซื้อขายที่ดินทิ้งขยะเมืองพัทยาหรือคดีที่ดินเขาไม้แก้ว และคดีจ้างวานฆ่ากำนันยูน จนเคลื่อนไหวอะไรไม่สะดวกนัก หนึ่งในทีมฆ่านายตำรวจชื่อดัง เริ่มผ่อนคลายและใช้ชีวิตตามปกติ เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเท่านั้น และคบหาลูกสาวเศรษฐีสวนยางก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้เวลาแห่งอิสระเสรีได้หมดลงแล้ว วิบากกรรมเปาะจากคดีฆ่าไชยยันต์ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าการตายของพันตำรวจโทไชยยันต์ ได้ส่งผลกระทบรุนแรง และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุทธจักรเจ้าพ่อภาคตะวันออก แม้แต่กำนันเป๊าะนายสมชายคุณปลื้ม ก็ยังได้รับผลสะเทือนจากการนี้และเป็นผลสะเทือนที่รุนแรงครั้งหนักหน่วงที่สุดในชีวิตก็ว่าได้